เขาก็เพิ่งมาเปลี่ยน
เฮ้ยจาน อะไรวะ กูยิงจากบ้านเลย ได้ ไม่ลงครับ อยากลอง
ไม่มีทรงเลย
ยิงหลบไปก่อน
เขาล้าวเหรอ
มันปรับปรับเข้ากับรองเท้าอยู่ว่ากลางฝ่าเท้าว่าปวด กลาง work ถ้าใส่หลวมนะกลางฝ่าเท้าปวด
เฮ้ยเบาเบาเบา สวย
บัตเบรก สามแต้มเรายิงแล้วเอ้ย
โอ้โห
ได้อยู่
นี่มันบอลเลยกู
ยิงคิวดี
ไม่ลงอีกแล้ว
โอ้ยดีครับนนท์
สวย
อู้น็อกไปวันนะฟิตเลยเนี่ย ยอด
มาแล้ว
work อ่ะ
นอนดึกอยู่ไม่ได้ช่วยอะไร
ต้องนอนเต็มอ่ะ ลง คนคนเยอะ
เฮียไม่ลงจริงว่ะไอ้สัส
คนไม่เยอะมาก คนกำลังแบบกำลังดีอ่ะ
รักเทรดมาก
เอาวะ
นะ
นนท์เคยไปฝึกกับไอ้ที่แว่นอะไรฝั่งนู้นไหม ชื่อติหรือชื่ออะไรอ่ะ
เล่นอะไรพี่
เราไปเล่นในยิมนาสติกอะไรตรงนู้นอ่ะ ฟิตฟิตอ่ะใส่แว่น
ไม่ไม่ ไม่ไม่ที่เขาเล่นในนู่นนะ
เออ
ไม่ไม่
โอ้โหเห็นแบบว่า
เขาเล่นตั้งแต่ตรงนี้แล้วพี่แต่ที่มันมี
ใช่อ่ะ
โหนบาร์ตรงเนี้ยไม่บาร์บาร์
นั่นแหละ
หัวไหล่ยังดีอ่ะ
แกก็จะชวนผมเข้าบอกไปลองดิพี่ผมผม
อ๋อ
โอ้โห สวยสวย แพ้เล่นเหรอตัวมวยหรือเล่นคนเดียว
อ่ะ ผมนี่แหละผมจะเป็นลมแม่งเหนื่อย
นอนดึกเลยดูบอลเมื่อวานดิ
ผมนอนดึก
ใจร้ายจังวะ
โอ้โห
ห้า
ห้าสี่ครับ
สี่ครับห้าสี่ครับ
นั่นเนี่ย อาจจะ เจ็ดยังได้
หน้ามืดเลยที
วอร์มไปสองสามเกมก็ได้คนไม่มีต่อเยอะคนไม่เยอะเออ วันนี้ห้าทีมพอ กำลังดี
เดี๋ยวก็เล่นช้า
ใช่เรื่อยๆได้ไม่ไม่ได้จับเวลา
ๆเร็ว
นนท์ไปยังลงไม่ถึงแล้ว นนท์ไม่ได้ลงนนท์ต้องไป วิ่งรอ เฮ้ยระวัง ให้การให้การเยี่ยม
โทษพี่เป็นโทษพี่นะครับนะครับ ตามผิดจังหวะเลย
ก็ที่ใส่ตั้งไปไหน มันเริ่มขยายแล้ว
โจทย์ยังตั้งใจ
คิดดึงเกมอย่างเงี้ย
ขอโทษขอโทษ
ดึงเกมอย่างเงี้ยดึงเกมโอ้โหผมเห็นโอ้โห
ครับครับ
ดีครับเบน โอ้โห
ต้องอย่างนี้ ชิงปงชิงแป้นอะไรไม่ใช่พี่ไม่เป็นไรสาระ
เดินโค้งเฮ้ยระวังระวังระวัง ผ่อนแรง ขาไปทิ่มอย่างเงี้ย
หมด
ก็เลยใช่
ลงสองรอบ แมตช์เดียวไม่สองรอบ
ดีดูแล้วดูแล้ว ดีดี นิดเดียว ดี
แล้วครับแล้วครับเล่นไปหน่อย
สวยเลยพี่โทษพี่มันทางทุกลูกเลยใช่ไหม
กินเป็นเกมอย่างเงี้ย
หนีหนี
ห้าครับผมห้า
เฮ้ย เฮ้ย ใครได้เฮ้ยเอา โอ้โหโอ้โหมีซ้อน
โอ้โห
อะไรวะ
เจ็ดห้าพี่
นี่ขึ้นโดดชนมากเลยพี่
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
ก่อนดูบอลนะครับด้วยดิ มันดึกนะ
แต่ผมนอนดึกเป็นเป็นปกติแล้วผมสอบ
ไม่เป็นไรเสือ
วัยรุ่น
แปดหกครับ
ผมไม่นอนลูกก็ไม่นอน
นอนน้ำเหรอ ใช่พี่ เปิดมีลูกสองคน
สองคนปิดอู่แล้วสองคน ปิดอู่ไปแล้ว อ่าทำหมัน
อ่า คนผู้หญิงนี่คนโต
คนคนเล็ก ผู้หญิงเจ็ดขวบแล้วก็ ผู้ชาย
ไม่เคยเจอ ก็พี่กินเขาเคยพามา
จะมาผมวัน ถ้าผมมาสองรอบก็คือพาลูก พาผมว่าสี่โมงนะ ผู้ชายผู้หญิงแล้วก็เมียเลยมาเดิน เดินสามรอบห้ารอบกลับรับแม่มา รอบหนึ่ง แต่แล้วแต่วันอ่ะ
ต้องตั้งใจเล่นแล้วแหละ
เปล่า
เออโอ้
ส่วนมากจะเป็นแนวนั้นเพราะเขาจะไม่อยู่เย็นด้วยอยู่เย็นแล้วลูกจะกินข้าวอะไรเงี้ย
สิบนะครับ
ใช่
สิบครับ
แล้วก็
สิบแล้ว
ได้เท่าไหร่
ตัว กินดึงเกมเนี้ย
แน่นอน
โดนลุกอยู่
ไม่มีจับเวลา เกมได้ ติดปลายนวมของเขาปะล่ะไอ้ที่ดูบอล
เกมแรกคุ้มมากพี่
เล่นนะเล่นกันแม่งเกิด
เรือเสียเยอะนะ
เกลียด
โอ้โห
แม่หลัง
ดูแล้วมันหลายตังค์อยู่
เกิดแพ้มาจะไม่เสียใจหลายทาง
เห็นดารงดาราโกนปงโกนผมกันโอ้โห มีทำไม่ไม่ใช่แค่นั้นผมว่ามีจ่ายด้วยแหละ รัว ผมว่าหลายตังค์อยู่หลายแสนอยู่ ระดับ เบียร์ทีมโปรดนะเออทำเป็นแข่ง
แสนดารา
ได้นิดเดียวโอ้ดีครับแม่
สวยพี่
ดีครับ
ลูกเดียวเอายากจัง
โอ้ยไม่ทันเนอะครับ
ดีครับ
พี่ผมเห็นแล้ว
ครับ
โดนพี่โดน
ดึงอีกแล้วคิดดึงอีกแล้ว
พี่กินนอนพี่ผมเล่นไม่ได้
เฮ้ยเยอะแล้วไม่
ตอนนี้เปลี่ยนดีกว่า
เอาเจอหลุยนะ โอ้โห
คู่เหรอคู่เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวออกคู่เหรอ
หรือจะออกเดียว
เห็นพวก
เราจะออกคู่อย่างเดียวเลย
ไม่ก็เห็นพวกมึงเดินออกไป
ผมไม่เข้าห่วงที่ออก
เดินไป
ไอ้ตรงกลางเนี่ย
อ๋อมันหักใช่ไหม
อ่าตรงกลางเนี่ยมันเป็นไขว้กลางไว้ไงมันก็เลยทำให้มันล้างลูกตลอดล้างตลอดอยู่แล้วแน่นอน
เปลี่ยนล็อก
ดึงออกล็อกออก
แต่ข้อมันหักด้วยนะมันถึงพันสีดำไว้อะ
ข้อหักอยู่แล้วแต่ว่าเนี่ยไอ้ตรงมันอยู่กลางพอดี
เราเราแค่แค่นี้
มันทำให้ลูกมันค้าง เดี๋ยวออกเลยหลุยเดี๋ยวพรุ่งนี้เปลี่ยนเลย
เออก็ผมมายืนกันแล้วพี่ก็มายืนทำไม
แต่ต้องหาอะไรมาใส่ตรงนั้น แต่มันขาดแค่
หน้าศูนย์กีฬามันไม่ถึง ไม่ถึงบาท
โอ้ยเฮียแน่ๆนะผมโดนตัวพี่เบี้ยวเบี้ยว พี่ไม่ไรอย่างที่ผาย
จับเอ็กซ์ได้ไหม
มาเลยมาเลย
อิ่มไม่ไม่ผม